สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือรายการความลับจากสวรรค์ครับผม วันนี้เราที่จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ วัดบางกระเบา หลวงพ่อจาด ตำนานทหารผีครับ นี่เลยทางเข้าครับ วัดบางกระเบาครับ ก็มีบ้านของชาวบ้านนะครับผม เราแวกนี้ ทางเข้าก็จะมี หงส์เป็นเสา เสาหงส์ฮะ ไปเรื่อยครับ อีกหนึ่งกิโลครับผม โอเคออกไปเรื่อยผ่าน ชุมชนของชาวบ้าน
ห้องเรียนประวัติศาสตร์ ประวัติวัดบางกระเบาพระอารามหลวง วัดบางกระเบาเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลบางกระเบา อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี มีพื้นที่ตั้งวัด สามสิบแปด ไร่ มีที่ธรณีสงฆ์ สี่ร้อยหก ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบสี่ วา วัดบางกระเบาเดิมชื่อว่าวัดน้อยนางหงส์ โดยมีนายน้อย ต่อมาบวชเป็นพระน้อย และนางหงส์เป็นผู้ก่อตั้ง ตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ได้รับพระราชทานที่สงครามหลวง เป็นชื่อเรียกมาจากต้นกระเบา เป็นต้นไม้ที่มีลักษณะยืนต้น มี
โอเคมาถึงแล้วครับผม ทางเข้าวัดสวยมากครับ อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีภาคสิบเอ็ดให้ภาคสิบสองครับผม ทางเข้าอยู่ที่นี่ครับวัดเป็นของชาวบ้านสอนลูกหลานช่วยกันรักษาร่วมแรงกันพัฒนา เพื่อเพิ่มค่าศรัทธาไทย
ก็บอกเขาบอกแล้วไงว่าวัดเป็นของตาน้อยกับยายหง ต่อมาตาน้อยบวชเป็นพระ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับผม ก็จะมี ศาสนิกชนที่ผู้เลื่อมใสศรัทธานะครับผมมา ไหว้พระกันที่นี่ครับ
เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
โอเคครับลงมาจากรถก็เจอต้นโพประเทศศรีลังกาครับผม
ใช่นะ ของแท้ป่ะ
โอเคครับ ที่นี่คือวัดบางกระเบาครับผม กับรายการความลับจากสวรรค์ครับ พามาไหว้หลวงพ่อจาดนะครับที่นี่
เราจะต้องไปให้ครบใช่ไหม เราจะต้องไปให้ครบหลวงพ่อใช่ไหม
ที่ไหนบ้างนะครับ
จะหลวงพ่อจาด หลวงพ่อจง หลวงพ่อคง หลวงพ่ออี
นี่นี่น้องกอยสุดยอดเลยครับผม
ไม่รู้จักเลย
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระกันด้านบนครับ ตรงนี้ก็มี จุด ธูปเทียนนะครับ ด้านนอก โอเค หลวงพ่อจาดครับผม โอเคครับ เมื่อกี้ก็ไหว้หลวงพ่อจาดเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราก็มาที่โบสถ์โบสถ์ใหญ่ครับ แต่ว่าโบสถ์เขาปิดครับ ก็ เดินมารอบๆ บรรยากาศของวัดบางกระเบา บทผิดครับ น้องก้อยบอกว่ามีเกี่ยวกับแม่ไก่ ใช่
ไหนอะ
แม่ไก่ ตรงนี้อ๋อ มีหลวงพ่อจาดครับผม โอ้โห นี่เลยครับ หันหน้า ไปทาง
น้ำ
ริมน้ำนะครับผม
แม่น้ำปราจีนบุรี
อ๋อ แม่น้ำปราจีนบุรีครับ มีหลวงพ่อโตด้วยครับ อยู่ตรงนี้
ข้าพเจ้าที่จะรัตนก ได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพ่อไป ขออนุญาต หลวงพ่อประทานพรให้ข้าพเจ้าด้วย ไหนอ่ะเขาบอกว่ามีค้างคาวแม่ไก่
ให้คำแม่ไก่อ่ะ
อยู่ตามต้นไม้
อือฮึ
อันนี้จะเป็นแม่น้ำปราจีนบุรี น่าจะมีการแข่งเรือนะ แต่ไม่รู้นะ พูดมั่ว เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังว่า
เพลงอะไรอ่ะ
พี่มาเว้าละ <laughs>
นี่ครับ แม่น้ำ
ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีครับ ประมาณนี้เลย
โอ้พี่ เป็นห่วง
ก็ถือว่า ดูไม่วุ่นวายนะครับ บอกก็ถ้าเกิดไม่ค่อยมีคนก็แสดงว่าไม่ค่อยวุ่นวาย เหมาะแก่การทำสมาธิก็ได้นะ มีเพลงคอคอ ครับ วัดบางกระเบา ตำบลบางกระเบา อำเภอบ้านสร้าง จังหวัด ปราจีนบุรี ภาค สิบสอง ครับผม นี่ครับ บรรยากาศวัดบางกระเบา ถ้ามีโดรนก็บินขึ้นไป เราจะเห็นภาพสูง แบบว่าลงมา
รบกวนให้ผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ก้อยหน่อยก็จะซื้อโดรนให้ โฆษณาเข้าได้นะคะ
ตรงนี้เขาก็เขียนว่าที่นี่นะครับ คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครับผม บอกได้เลย
อยากได้เลยอยากได้โดรนเลยอะ
<laughs> ก็ครบนะครับ มีหอระฆังตรงนี้ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเขามีทำวัดเย็นน่าจะเปิดโบสถ์ ตอนทำวัดเย็นวัดเช้า
ดูที่โบสถ์
อืม พระอินทร์นะครับ ขี่ช้างเอราวัณ
ช้างสามเสียนเนาะ
ช้างสามเศียรที่จริงมีสามสิบสามเศียรนะ เขาบอกมีสามสิบสามเศียรเลยนะ แต่ว่าปั้นกันไม่หวัดไม่ไหว บอกเอาสามเศียรแล้วกัน อันนี้ข้อมูลมาจากตรงช้างเอราวัณ
คือตรงนี้ต้องมีอะไรแน่เลย
ประวัติพระศรีมหาโพธิ์
โอ้โหมองสายตาดีขนาดนี้
ต้น ต้นพระศรีมหาโพธิ์น่ะน่ะมีต้นเล็กๆอ่ะ เหมือนเพิ่งเพิ่งจะปลูกหรือเปล่าไม่มั่นใจ
อ๋อ
ต้นเล็กๆหาโรงเรียน
อันนี้เป็นโรงเรียน วัดบางกระเบา ของหลวงพ่อนะ
วัด โรงเรียนของหลวงพ่อแล้ว ก็มีเด็กๆนะครับ
นี่พิธีปลุกเสก เนี่ยต้นโพ
อืม วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภา
ผ่านไปแล้ว
หกแปดผ่านไปแล้ว
ต้นมหาโพธิ์ประดิษฐานอยู่ณที่แห่งใดก็เปรียบประดุจดังพระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ณที่แห่งนั้น
อืม
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สมเด็จพระบรมกษัตริย์กษัตริย์ แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีค่ะ
อ๋อ พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ล่าสุดของเราเอง
อือหือ ต้นโพ ต้นศรีมหาโพธิ์ มาจากในหลวงเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนี้มีค้างคาวไหม
โอ้
ค้างคาวแม่ไก่ <laughs> อยู่ตามต้นไม้เหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เจอแล้วใช่ไหม
ใช่ปะ
อ๋อ อันนี้รังนก
ใช่ไหม
รังนก รังนก หรือมีค้างคาวอยู่ตรงนั้น ตรงนี้มีพระพรหม พระพรหมมาปฏิภาหายะ เราสามารถเดินไปข้างหลังนู้นได้ไหม
แต่ข้างหลังเป็นศาลาธรรมดา
อ๋อ เป็นศาลาธรรมดาเนาะ ข้างหลังนู้น
เก สรดอกไม้
ตรงนี้มีพระ
สังฆจาย
พระสังฆจายนะครับผม ขอดูร้านสวัสดิการวัดแป๊บหนึ่งนะครับผม
อ้าว เราเมื่อกี้ก็ของวัดเหมือนกัน
วันนี้ก็มีพระพุทธรูป หลวงพ่อ สิทธิมงคล ครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูร้านสวัสดิการครับ มาตรงนี้ก็มีของให้บูชากันนะครับผม มีรูป มีเหรียญ นี่ มีแหวน มีเสื้อ นกคุ้ม นกคุ้มปลอดภัยครับ นี่ ไปครับ โอเคก็เป็นวัดที่สงบดีครับ ดูไม่วุ่นวายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนเยอะก็ดูวุ่นวาย
หรือว่าเป็นเขาไม่ได้มีงานไง ก็เลยไม่ค่อยมีคน
ที่เงียบๆนี่มีเหตุเหมือนกันนะบอกว่า คือขจัดความวุ่นวายออกไปนะ ดูแบบสงบสงบมีเพลงคอคอ
มณฑลเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
มณฑปหลวงพ่อจาด
มองไม่เห็น
มณฑปประมาณนั้น
ป่ะเราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้ว
พุ่งเลยโอ้ยน้ำพุพุ่งเลย
ปิดเองเลย
โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะ
อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กอยด้วยกด subscribe ให้กอยหน่อยถ้ามีโฆษณากอยจะไปซื้อโดรนบิน อันไหนชอบฝากกดไลค์กดแชร์อันไหนไม่ชอบขอโทษด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วติดตามมาดูว่ากอยจะไปไหนต่อวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับผม